ปลาตัวพี่น้อง ปลาเย็นตัวบักใหญ่ ปลาเย็นนา ปลาไหลนาพี่น้อง เมนูอ่อมปลาไหลพี่น้อง ปลาไหลนา ปลาไหลนา ปลาไหลตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาไหลนา อ่อมปลาไหล สูตรเผ่าคนผู้ไทยพี่น้องเอ้ย ใส่พริก ต้องใส่เผ็ดๆ พี่น้อง แก้คาว พริก ไคร้ ตามลงไป กระเทียมทุบ ใส่ปลาร้าบัดนี้ ปลาร้าก็ต้องเป็นปลาร้าต้นๆ เดี๋ยวจะได้นัว ชึบ ใส่เกลือด้วย เกลือไอโอดีน นี่ใส่ผงนัว ใส่ผงนัว ใส่กระเทียมแก้คาว แล้วเราก็ไปคั่วก่อนพี่น้องเอ้ย เผ่าผู้ไทยแกงอ่อมปลาไหล สูตรเผ่าผู้ไทย หลังจากที่เฮามาโค่แล้วก็ โค่น้ำแห้งก็เติมน้ำ ปลาไหลเปื่อยแล้วก็เฮาก็เอาผักอีหลากบ้านข้อยเอิ้น ผักอีหลากหรือว่าผักไส้ ผักสะไลเนาะ นี่ก็ผักกันจอง ใบผักอีตู้ สูตรเผ่าผู้ไทพี่น้องเอ้ย ต้องนำไปคั่วเสียก่อน แกงปลาเยน สูตรเผ่าผู้ไท ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย หอม ข้าวคั่วใหม่ๆ เลย คั่วเก่าก็มีเป็นตากินได้ พี่ต้องคั่วใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย มันจั่งแซ่บ จั่งหอม จั่งกลมกล่อมเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ในความไม่สว่าง เพราะว่านอนไฮ่นอนนาพี่น้องเอ้ย ไฟฟ้าไฟฟืนก็มิได้ ได้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นี่ <laughs> หลอดน้อยๆ เนี่ย <laughs> พอได้เห็นหุ่งจักหน่อย โอ้ย หอมเลยพี่น้อง หอมมันหวนแล้ว ปลาเยนใหญ่ พ่อบ้านเพิ่นเนาะ พ่อบ้านบุญสวนเพิ่นไปซื้อเบ็ด ประมาณได้สองโต โตบักใหญ่ ก็เอามาเอ็ดเมนูอ่อมนี่ละ อ่อมใส่ผักอีหล่าขมๆ เผ็ดๆ มีขมมีเผ็ดมันก็คาวพี่น้องเอ้ย ว้าว น่ากิน แกงอ่อมปลาเยน แกงอ่อมปลาไหล แซ่บๆ มาเด้อจ้าพี่น้อง